สวัสดีจ้า พี่น้องบุสุผู้สุคนคลิปนี้สิมาเฮ็ดหยังคลิปนี้สิมาหาหน่อไม้ หาหน่อไม้ไปแกงใส่เห็ด แกงใส่เห็ดนี่เก็บมานั่นละจ้านี่เห็นแล้วหน่อหนึง เห็นแล้วหน่อหนึงเดียวซองมึงทางผู้ที่สิมีอีกบ่ หน่อเดียวคือสิพ่ออยู่ดอกว่าเนาะ อือเอาไปแกงเงินแกงใส่เห็ดพุ่นทางพุ่นก็มีอยู่พุ่นหน่อพุ่น มีอยู่มีอยู่มีอยู่โอ้หน่อนี่ ยาวแล้วหน่อเนี่ย เอาหน่อนี้ละ โอ้ยรถเอียงแน่เนาะบัดนี้รถเอียงคือโฆษณาแตกแซ่วๆอยู่เนาะบัดนี้เนาะ ได้ละจ้ะ จักเสียงโฆษณาอีหยังจักเสียงอีหยังพี่น้องเอ้ยเขาเจ้ากำลังสิโฆษณาอีหยังนี่ล่ะหาซอกหาเสียง มาอีกก่อหนึงอันนี้ก่อนี้อยู่หลังบ้าน ก่อนี้คือสิบ่แม่นมีตั้งแต่บ่มีนอดอกคือคือสิมีแต่แหนงนั่นล่ะคือ เห็นบ่เจ้าเห็นบ่ นั่น เห็นบ่นั่นนั่นแหนงหนึ่ง นี่ยังมาอีก มีอีกแหนงหนึ่ง ถอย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 มีอีกแหนงหนึ่ง แหนงหนึ่งอยู่ในในนั่น แหนงนั่นคือสิสิเป็นได้ซับเอาละคือนั่น เดี๋ยวหักแหนงนี่สู้มือเจ้าเบิ่งก่อน อุ้ย อีพ่อก็เราลงมากวดใบไผ่ออกจากหลังคา ออกให้มือนั่น มีหยังนี่ โอ้โหนอนอยู่ตอนนี้เออโอ้ย อืม งานหนึ่งปกหน้าผาก งานหนึ่งปกหน้าผาก เป็นไงบัดนี้ น้องใหม่ฟาดหน้าผากเจ้าของเออ เจ็บบ่ <laughs> งึดไหล ได้แล้วบัดนี้พอแล้วบัดนี้ปอกบัดนี้ โบยเนาะ หักหน่อไม้แนวแล้วยังมันปลูกหัวเจ้าของจะมันปึก <laughs> เฮ้ยเงึด ยิ่งได้เสียวถึงแล้วเนาะบัดนี้ข้างหมอต้มหน่อไม้ไว้ก็มาหาใบยานางตัวบัดที่นี่ เก็บตำๆนี่บ่ เว้ยปวดลิ้นมาอีกแล้ว ย่างไปเก็บผักขาได้บัดนี้ผักอีตูบ่มีบ่ใส่ใส่แต่ผักขานี่ล่ะ ใส่ผักขาก็แซ่บแล้วเนาะ ใส่แต่ผักขาก็รู้แล้วเลือดซะแม่นเต็นแล้ว แซ่บแล้วใส่แต่ผักขาก็ได้ เออเออโอ้ย ผักขากะน้ำน้ำฝนก็ลิ้นเนี่ยเดินลิ้นมาอีกแล้ว ใครแต่ฝนบ่ตกอันห้ำอยู่ในป่าเห็ดยังวะเออโอ้โห โอ้ยฝ่าวหลายบ่ได้เอามีดมาปาดพี่น้องเอ้ย อื้อ จังสิละคนก็เลิงจังสิละอุตส่าห์เบิ่งเอาเฮ็ดจังได๋ เอาเนี่ยโอ้ยมืออีกแล้วมืออีกแล้ว ไม่ได้ดูกล้องเลย ถ่ายวิดีโอไม่ได้ดูเลย อู้นี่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  เอาเอาฝนมาฝนมาฝนห้ำ อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวตกสิ รอก่อนรอก่อน อย่าฟ้าวตกห้ามคอยไปเก็บผักขาเดี๋ยวก่อน โอ้ยเป่าเรียนมายันฝนห้ำ มีดก็บ่ได้เอาหยังวะ อึ๊โอ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อือหัวหนึ่งไปหัวหนึ่งมาหัวหนึ่งเข้าหัวหนึ่งออก เจ้าเห็นกระรอกบ่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกระรอกกระรอกกระรอก เครื่องมือค่ะพ่อ เห็ดลูกโดด น้ำใบยะนาง ผักขาข่อย กำลังต้มหน่อไม้อยู่ให้มันเดือดนี่จักจืดจืดจักหน่อย น้ำใบยะนาง ผงนัว ปลา ผงปรุงรสนิดหน่อย น้ำปลาแดก ปลาแดกที่ต้มไว้มื้อนั่นล่ะ ลูกโดด ลูกโดดโยนลงไป ใส่เห็ด ตั้งไฟทาให้เดือดค่อยคนที่เดียวพี่น้อง เดี๋ยวน้ำข้าวเบื่อจังใส่น้ำใบยะนางเดือดปุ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 ดเห็ดยุบแล้วค่อยใส่น้ำข้าวเบื่อ น้ำข้าวเบื่อเขาก็มีต่างหาก ข้าวเหนียวดำไหมพี่น้อง อืมเขาบ่มีข้าวเหนียวขาวเขามีแต่ข้าวเหนียวดำเขาก็เลยเอาข้าวเหนียวดำมามา สีสวยขนาดเลย <laughs> ใส่ข้าวเบื่อแล้วจ้ะบ่หันมันบ่ถนัด ข้อยก็เลยใส่ผู้เดียวเขาบ่ให้หมู่เจ้าเห็นนำ โอ้ลูกโดด คักขนาดเลยลูกโดด ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ผักขา ผักนางตัวบ่มีเราก็บ่ใส่ แค่นี้ก็โอเคแล้วโอ้หอมห่วยๆ แกงมันบ้าน บ่ต้องคิดอีหยังหลายมีหยังก็ใส่บ่มีก็บ่ใส่ จบข่าวแซ่บคือเก่าจ้า มีสิซิมสู่เบิ่ง ก็สิว่าคือบ่ซิมสู่เบิ่งแหน่ ลวกปากซะเนาะเออพอสิว่าติ อืม สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ละแกงบ้านๆแบบนี้เฮานี่ละ อืม ต้องเอียงไรไปละบัดนี้หนี้นี่จากดอกบัดนี้ อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีโอปิดไฟก่อน เดี๋ยวปลาคาสิเปลี่ยนสีสิบ่สวย อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีปลอดโรคปลอดภัยปลอดโควิดสิบเก้า รวยเฮงปังลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะจ้ารักษาสุขภาพผู้สุขผู้สุขคน ตีงองแงงงแงขอบคุณที่เขามารับชมจ้าบ๊ายบาย